สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางอีกแล้ว เหมือนเราเดินขึ้นเครื่องนะครับ แต่เราไม่ได้เครื่องนะครับ ไปนะ วันนี้มารอที่ท่าน้ำนะฮะ ครับ เรือมารับแล้วนะ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนี่เดี๋ยวไปกันนะครับ ขึ้นเรือนี้ไป เรือเรามาแล้วครับเรือนี้นะฮะ ขึ้นไปข้างบนกัน เราจ่ายบัตรแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ไปชมวิวกัน บรรยากาศก็จะวิวหน่อยนะครับข้างบนนี้ นักท่องเที่ยวเยอะ เราอยู่ด้านหลังก็ได้โอเคเดี๋ยวเราเก็บภาพด้านหลังเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ กำลังจะเดินทางไปที่วัดอรุณนะครับ ก็นั่งเรือเฟอร์รี่ นะครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบของลุ่มน้ำเจ้าพระยาของเมืองหลวงเรา น่าดูรอบๆเลย เพื่อนๆตอนนี้ก็ถึง วัดอรุณนะฮะผมจะมา ลอดพระแท่นของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับ ก็คือจะมาขอพร นะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองนะครับ ก็ ด้านหลังผมยังมีคนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูครับผมจะไปลอดใต้พระแท่นกันนะครับ เดี๋ยวไปกัน นะครับเพื่อนๆเดินตามผมมาไปต่อคิวกัน นะครับคนเยอะมาก แต่เดี๋ยวเข้าไปต้องถอดหมวกถอดแว่นนะครับเขาไม่ให้ใส่ ก็เดี๋ยวต่อคิวกันโอเคครับ พระแท่นนะครับ คนจะเยอะมากครับเป็นความเชื่อนะครับ ก็ตามคิวเขาแล้วกันดีกว่าเราให้ เป็นแท่นพระที่นั่ง ก็นี่ครับรอดแล้ว เป็นสิริมงคล ก็ตามนี้เลยครับ เพื่อนๆวันนี้ก็มาตอนนี้ก็มาถึงที่วัดโพครับ หรือว่าวัดอะไรนะเชตุพนที่รู้จักกัน ก็เดี๋ยวเขาไปไหว้หลวงพ่อนอนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้คำว่าในโลกเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันไปครับ หลวงพ่อตรงนี้นะฮะ เป็นหลวงพ่อนอนนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน นะ คนเยอะมาก เรา จะเห็นองค์พ่ออยู่ด้านหลังเราแบบนี้ นะครับ แล้วก็ เข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวไปดูตรงปลายเท้าเขาว่าไหว้ได้นะครับไปตรงนี้ก่อน สวยงามมากอยู่ด้านหลังผมเองนี่ จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ครับ คือตรงฝ่าเท้า องค์หลวงพ่อนอน เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี คาถา มีคนมากราบไหว้กัน ใต้ฝ่าเท้าองค์หลวงพ่อนอนจะมีพระรูปพระพุทธรูปประมาณ109องค์ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ มาพาเพื่อนๆมาไหว้พระสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว ก็ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ ดูให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะฮะเป็นไงบ้าง คนเยอะจริงๆนะครับ ที่เขามากราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุเขี้ยวแก้ว รถก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันตามผมไป เรียบร้อยครับเพื่อนๆผมก็ได้เข้าไปไหว้พระสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายทำใดๆ สารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมาจากประเทศจีนครับ จะตั้งงานที่นี่ถึงที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ใครที่ว่างก็มากราบไหว้เป็นสิริมงคลกัน วันนี้ พอแค่นี้กับเรื่องของการทำบุญนะครับ